มาแล้วกับการปั้นหุ่นและได้ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ฟรี ใครมีเป้าหมายในการปั้นหุ่นแล้วเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว ลองฟังรายละเอียดในคลิปนี้ให้จบนะครับ ตอนนี้ Body Key Challenge กลับมาแล้ว เป็นงานแข่งลดน้ำหนักแบบทีม ทีมละ 4 คน โดยใช้เวลาทั้งหมด 60 วันนะครับ แล้ว 10 ทีมแรกที่ชนะ ก็จะได้แพ็กเกจไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้มูลค่า 160,000 บาทต่อ 1 ทีมเลยนะครับสำหรับกติกาในการลงสมัครเพียงซื้อชุด Body Key Signature หรือว่าชุดผอมผ่อนได้ 0% 6 เดือนนะครับ โดยในชุดนี้เราจะได้อาหารทดแทน Body Key ถึง 6 กล่อง มีโปรตีน Double X น้ำมันปลา โปรไบโอติก Post B Green Tea Plus แล้วก็สารอาหารที่ครบถ้วนที่คำนวณมาให้แล้วนะครับ แล้วของแถมยังไม่หมด มีแก้ว shake มีกระเป๋าผ้า มีขาตั้งโทรศัพท์มือถือแบบแม่เหล็ก แล้วก็ยังสามารถแลกซื้อกระบอกน้ำของโอวาร่าได้ด้วยนะครับ แล้วเมื่อใครได้เข้าร่วมการแข่งขันก็ยังมีของแจกอีก มีกระเป๋าเดินทาง มีแก้ว shake มี Body Key โปรตีนแล้วก็วิตามินซีฟรีให้อีกด้วยนะครับ ใครมีเป้าหมายอยากลงแข่งจริงจังและได้ไปเที่ยว ในทีมของผมก็จะมีอดีตแชมป์ Body Key Challenge ที่เคยชนะเลิศมาแล้ว จะมาช่วย train ให้อย่างละเอียดรายวันเลยนะครับ หรือใครรู้สึกว่าเราแค่อยากลดน้ำหนัก ถ้าได้เที่ยวก็ดี แต่ไม่อยากจริงจังมาก ได้ลดน้ำหนักก็ดีแล้ว แค่มาลงแข่งแล้วได้ของแถมก็คุ้มมากๆแล้วนะครับสำหรับงานนี้จัดขึ้นมาก็เป็นแคมเปญเพื่อให้คนหันมาดูแลสุขภาพกัน หมดเขตสมัครคือวันที่ 31 ตุลาคมนี้สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมทักบ้านเขียวมาคุยกันได้นะครับ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดหุ่นดีแล้วไปเที่ยวกันครับ